ข่าวรับดึกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 6 พฤศจิกายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนออะไรไงแมนยูจะก้าวขึ้นไปในการไล่ล่าตัวเอริชแอนเดอร์สันกองกลางของนอตติงแฮมฟอเรสต์ในตลาดช่วงเดือนมกราคมที่จะถึงนี้โดยกันนี้นักการฟังแอนเดอร์สันอายุ 22 ปีรายนี้เป็นผู้เล่นที่เป็นคนสำคัญของนอตติงแฮมฟอเรสต์ตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมจากนิวคาสเซิลด้วยค่าตัวอยู่ที่ประมาณราว 35 ล้านยูโรด้านเมื่อช่วงหน้าร้อนปี 2024 ซึ่งแมนยูก็ให้ความสนใจเขาอย่างจริงจังโดยมองว่าเขาเป็นเป้าหมายหลักสำหรับตำแหน่งกองกลางในตลาดช่วงเดือนมกราคม และมีการเตรียมจะยื่นข้อเสนอในครั้งนี้แล้วซึ่งเป็นที่เข้าใจกันนะว่าแอนเดอร์สันเองก็กระตือรือร้นเป็นอย่างมากที่จะย้ายจากทางด้านของทีมอย่างตนไปยังถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดเพื่อจะก้าวสู่ระดับท็อปในครั้งนี้ให้จงได้ซึ่งภายใต้การคุมทีมของบริเวณอาโมริมแมนยูต้องการกองกลางที่มีความขยันวิ่งเยอะมีจังหวะก้าวขึ้นเล่นเร็วและก็เปลี่ยนเกมได้และแอนเดอร์สันก็ได้แสดงคุณสมบัติเหล่านี้ออกมาแล้วผลงานของแอนเดอร์สันดูโดดเด่นในพรีเมียร์ลีกนะฮะและก็ยังคงได้รับโอกาสในการติดทีมชาติอังกฤษซึ่งก็ช่วยยกระดับความน่าสนใจของเขาในตลาดในครั้งนี้ส่วนทางด้านของฝั่งอุปสรรคนั้นดูแล้วนอตติงแฮมฟอเรสต์เองก็ไม่ได้มีแรงกดดันให้ขายและก็แอนเดอร์สันเองก็มีสัญญาระยะยาวกับสโมสรถึงปี 2029 ซึ่งทำให้สโมสรอยู่ในตำแหน่งต่อรองที่แข็งแกร่งซึ่งงานนี้ราคาที่เป็นประเด็นใหญ่มีการรายงานข่าวว่าฟอเรสต์ต้องการค่าตัวอยู่ที่ประมาณราว100 ล้านยูโร สำหรับการปล่อยแอนเดอร์สันออกไปแม้ว่าแมนยูเองจะต้องเตรียมข้อเสนอไว้เช่นประมาณ 65 ล้านปอนด์สำหรับตลาดช่วงเดือนมกราคมแต่ก็ยังคงเป็นตัวเลขที่อาจจะไม่ปิดดีลได้ทันทีเพราะว่าทางฝั่งฟอเรสต์เองนั้นอาจจะยืนกรานราคาที่สูงกว่านี้ซึ่งถ้าดีลนี้เกิดขึ้นจริงในช่วงตลาดเดือนมกราคมจะต้องเร็วและพร้อมจ่ายเพื่อจะหลีกเลี่ยงการแข่งขันกับสโมสรอื่นและเพื่อจะไม่ให้ฟอเรสต์ใช้ตำแหน่งทางการเงินสัญญาของแอนเดอร์สันเป็นข้อได้เปรียบอย่างไรก็ตามยังคงมีโอกาสสูงว่าฟอเรสต์อาจจะเลือกใช้แอนเดอร์สันอยู่ต่อไปจนถึงช่วงหน้าร้อนเพื่อจะให้ได้รับผลตอบแทนที่มากกว่าหรือได้เวลาเตรียมทีมหาตัวแทนทำให้การย้ายในช่วงมกราคมนั้นอาจดูแล้วจะไม่ง่ายนะสำหรับนักฝั่งแมนยูถ้าคว้าตัวแอนเดอร์สันได้จริงจะถือว่าเป็นการเสริมกองกลางที่มีศักยภาพในระยะยาวและก็อาจจะช่วยให้ทีมได้กลับมาติดอันดับท็อปซิกในครั้งนี้อีกครั้งก็เป็นได้ ก็ถือว่างานนี้ได้ผมถ้าได้มาจริงนะฮะงานนี้แฟนๆเตรียมเพได้เลยนะครับแต่ดูแล้วเนี่ยก็ต้องรอดูว่าแมนยูนั้นจะกล้าควักจ่ายเงินหรือไม่เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงงานนี้แรชฟอร์ดเชิดใส่บาร์ซ่า 6 สโมสรจ้องจะคว้าตัวหากว่าทีมลาลิก้าเมินซื้อขาดนะ โดยกันนี้ทางด้านของทางฝั่งบัคคับแรชฟอร์ดกองหน้าทีมทางด้านของฝั่งแมนยูเองย้ายไปสร้างชื่อกับทางด้านของบาร์เซโลนาได้อย่างยอดเยี่ยมภายใต้สัญญายืมตัวโดยในเกมลาลิก้านัดล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวเช็คบินได้อีกหนึ่งตุงพาทีมเปิดบ้านสยบเอลเช่ไป 3-1 ถึงขนาดนี้ดาวยิงเลือดผู้ดียิงประตูให้สโมสรยักษ์ของกาตาลันไปแล้ว 6 เม็ดและก็มีส่วนกับ 13 ประตูจากการลงเล่นทั้งหมด 14 นัดโดยและที่สำคัญเองหลังโดนเปลี่ยนตัวออกในเกมที่บู๊กับเอลเช่สาวกบาร์เซโลนาก็พากันลุกขึ้นยืนปรบมือให้กับแรชฟอร์ดอย่างกึกก้องในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยซึ่งบอกโดยแล้วบาร์เซโลนาน่าจะสัญญากับพ่อค้าแข้งวัย18รายนี้อย่างถาวรเนื่องจากว่าเขาได้โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมครั้งนั้นก็ดีมีข่าวลือหลุดออกมาเป็นระยะว่าทีมดังของลีกกระทิงดุนั้นไม่พร้อมจะจ่ายเงินจำนวน 28 ล้านปอนด์ซื้อเข้ามาตามออปชั่นเนื่องจากว่าสโมสรยังมีปัญหาทางด้านการเงินในครั้งนี้ซึ่งแน่นอนว่าแรชฟอร์ดนั้นแสดงความแฮปปี้ที่จะย้ายมาร่วมทีมบาร์เซโลนาอย่างถาวรแต่มันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้หากว่าเขาไม่ยินดีที่จะรับค่าแรงในครั้งนี้ลดลงไปจากสถานการณ์ดังกล่าวทางด้านของฝั่ง United in Focus เชื่อว่ายังคงมีอีกหลายสโมสรพร้อมจะคว้าแรชฟอร์ดไปร่วมทีมหากว่าสุดท้ายแล้วบาร์เซโลนาไม่พร้อมควักกระเป๋าซื้อเขาจากทางด้านของฝั่งผีแดงในครั้งนี้ ส่วนทางด้านของฝั่งเปแอสเชนะผมงานนี้ทีมดังของลีกเอิงฝรั่งเศสเองนั้นก็ประทับใจในฝีเท้าของแรชฟอร์ดมานานแล้วและก็มีการรายงานข่าวบอกว่าเปแอสเชหวังว่าจะเซ็นสัญญากับเขาตั้งแต่ช่วงปี 2022 โดยเสนอจ่ายค่าแรงให้เขาสูงถึงสัปดาห์ละประมาณ 400,000 ปอนด์แต่สุดท้ายเด็กสร้างของผีแดงเองก็ตัดสินใจต่อสัญญากับจินโอลด์แทฟฟอร์ดไปอย่างไรก็ตามในช่วงปี 2024 เปแอสเชได้แสดงความสนใจในตัวของแรชฟอร์ดอีกครั้งหมายที่จะนำเขามาทดแทนเอ็มบัปเป้แต่ว่าเศรษฐีลีกเมืองผู้ดีไม่ยอมพร้อมจะจ่ายค่าตัว 100 ล้านปอนด์อย่างที่แมนยูตั้งราคาขายเอาไว้กระทั่งถึงขณะนี้เปแอสเชผงาดเป็นทีมชั้นนำของยุโรปเต็มตัวแล้วและที่หลุยส์เอนริเก้พาทีมคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกเป็นผลสำเร็จในครั้งนี้ไม่เพียงจะเงินหนาแต่ว่าหากว่าอุสมานเดเบเล่กองหน้าของ เปแอสเชเองก็ประสบความสำเร็จได้รางวัลบอลลงดอร์ด้วยมันจึงอาจจะมีการโน้มน้าวให้แรชฟอร์ดยินดีจะย้ายมาค้าเกือกในลีกฝรั่งเศสในครั้งนี้ก็เป็นได้ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของฝั่งอินเตอร์มิลานโดยรองแชมป์หูใบใหญ่ตกเป็นที่หมายตาไปที่แรชฟอร์ดเช่นเดียวกันหลังเล็งเห็นว่าแมนยูนั้นมีแผนโละเขาออกจากทางทีมซึ่งแน่นอนว่างูใหญ่สนใจใครจะยืมดาวยิงอังกฤษแต่แมนยูเองก็ไม่โอเคเนื่องจากว่าต้องการจะขายเขาอย่างถาวรในครั้งนี้จนที่สุดแล้วกุนซือเฟลิโป อินซากิอัมราทีมไปขุดทองตะวันออกกลางโดยที่มีคริสเตียนคิวูรับงานแทนที่ในครั้งนี้กระนั้นก็ดีโอกาสที่แรชฟอร์ดจะย้ายมาเล่นในเซเรียอามีความเป็นไปได้น้อยเนื่องจากว่า โค้ชชาวโรมาเนียนั้นคุมทีมในการลงสนามตามมาด้วยในระบบ 3-5-2 ซึ่งแรชฟอร์ดก็ไล่พิสงไม่ออกจนถูกทางด้านของโรเบน อมริมลอยแพซะอย่างนั้น ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของฝั่งบาร์เซโลนาโดยการนี้แชมป์บุนเดสลีกาก็เป็นอีกทีมที่โดนลือกับแรชฟอร์ดเมื่อช่วงซัมเมอร์แต่สุดท้ายแล้วพวกเขาก็เลือกที่จะดึงบรุยดิอาสมาจากทีมลิเวอร์พูลหลังฉุดแฮร์รี่เคนมาร่วมทีมในปี 2023 ตามด้วยไมเคิลโอริเซ่ในปี 2024 มันเป็นการแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเสือใต้เน้นมองหาตัวรุกชั้นดีจากพรีเมียร์ลีกหลังได้ปีกทีมชาติโคลอมเบียเองก็มาเสริมเขี้ยวเล็บทีมของกุนซือแบงซองกอบานีก็กลายมาเป็นเสือติดปีกอย่างเห็นได้ชัดจากการคว้า ชัยในเกมลีกเมืองเบียร์ได้เพียงแค่9นัดแรกในครั้งนี้อย่างไรก็ตามกุนซือชาวเบลเยียมเองอาจจะยังคงพิศวาสไปแล้วในตัวของแรชฟอร์ดไม่เลิกก็เป็นไปไม่ได้ว่าสุดท้ายแล้วซีซั่นหน้าเคนจะค้าแข่งกับสโมสรต่อหรือว่าจะย้ายไปที่พรีเมียร์ลีกกันแน่ ต่อมาก็จะเป็นสโมสรจูเวนตุสทีมมาลายเองก็มองไปที่แรชฟอร์ดเช่นกันในช่วงซัมเมอร์แต่ชัดเจนแล้วว่าตัวนักเตะกระหายอยากจะไปเล่นให้กับพนักงานของฝั่งบาร์เซโลนามากกว่ากระทั่งล่าสุดทีมยักษ์ใหญ่ของตูรินก็ปลดทางด้านของอีกอร์ชูดอร์ออกจากตำแหน่งโค้ชในครั้งนี้ไปแล้วทำให้จากตั้งว่าทีมมีสถิติที่ไม่ชนะ 8 นัดรวดเลยโดยลูซานโน สปาเลติอดีตนายใหญ่ทีมนาโปลีได้เข้ามานั่งเก้าอี้แทนที่ไปจนจบซีซั่นในครั้งนี้และหากว่าจูเวนตุสยังสร้างผลงานได้ไม่กระเตื้องอีกบางทีพวกเขาอาจจะหันไปทาบทามแรชฟอร์ดอีกหนึ่งรอบในครั้งนี้ก็เป็นได้ ต่อมาทีมต่อมาก็จะเป็นทางด้านของฝั่งเชลซีนับจากที่ท็อดด์โบลีเข้ามาเทคโอเวอร์เชลซีนักธุรกิจอเมริกันก็ทุ่มเงินให้กับทางทีมซื้อนักเตะมาร่วมก๊วนจำนวนมหาศาลจากที่เห็นสิงห์บลูเองก็เน้นเซ็นสัญญากับทางด้านของนักเตะหนุ่มเป็นหลักโดยในช่วงซัมเมอร์พวกเขาจ่ายเงินสูงถึง40 ล้านปอนด์ในการดึงอาเดอันโดกานาโชไปจากคณะของฝั่งแมนยูอย่างไรก็ตามหากคาดหวังจะให้ทีมมีนักเตะประสบการณ์สูงช่วยประคับประคองบรรดาดาวรุ่งวัยเชลซีปรนี้ อาจจะสนใจในการควักกระเป๋า 30 ล้านปอนด์เพื่อที่จะเซ็นสัญญากับแรชฟอร์ดดาวเตะในวัย 38 ปีรายนี้ให้จบสิ้นไปก็เป็นแต่ว่างานนี้ยังไม่รู้ว่าอนาคตของแรชฟอร์ดนั้นจะไปทางไหนดีทางแยกเยอะซะเหลือเกินเรามาดูข่าวต่อมากันครับเอาแล้วไงคอบบี้เมนูเตรียมโบกมือลาแมนยูจ่อที่จะซบทีมอิตาลีอย่างแน่นอนในตลาดช่วงหน้าหนาวนี้โดยงานนี้ทีมทอล์กรายงานข่าวบอกว่าคอบบี้เมนูกองกลางในวัย 20 ปีใกล้ที่จะได้ย้ายออกจากคณะของฝั่งแมนยูในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมที่จะถึงนี้โดยสัญญายืมตัวหลังจากที่ยังคงไม่ได้รับโอกาสให้ลงสนามมากมายนักในการคุมทีมของตูเบน อาโมริมโดยการรายงานข่าวเปิดเผยบอกว่าทีมจากกันโชเซอาอิตาลีเป็นตัวเต็งที่จะได้ตัวเมนูไปร่วมทีมโดยที่จะรับผิดชอบค่าเหนื่อยอยู่ที่ 45,000 ปอนด์หรือราวประมาณ 1.9 ล้านบาทต่อสัปดาห์ให้ตัวนักเตะรายนี้และก็มีออปชั่นซื้อเขาในครั้งนี้เพิ่มเติมด้วย โดยจะรับผิดชอบนะผมค่าเหนื่อยอยู่ที่ 45,000 ปอนด์หรือราว 1.9 ล้านบาทต่อสัปดาห์เพื่อจะให้ตัวนักเตะเองนั้นและก็มีออปชั่นซื้อขาดไปด้วยเพื่อจะโน้มน้าวให้กับทีมปีศาจแดงตอบตกลงในการปล่อยกองกลางเด็กปั้นของทีมออกจากทางทีมไปโดยเมนูก็ต้องการโอกาสในการลงสนามอย่างสม่ำเสมอเพื่อจะติดทีมชาติอังกฤษไปลุยศึกฟุตบอลโลกปี 2026 ในปีหน้าซึ่งนาโปลีเองนั้นก็มีข่าวว่าให้ความสนใจ ในแข้งไวสปีรายนี้ในครั้งนี้เป็นอย่างมาก และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ